ความบ้าคลั่งของแฟนบอลอินเตอร์ไมอามี่ที่มีต่อลิโอเนลเมสซี่พุ่งขึ้นแรงอย่างมาก เมื่อสื่อใหญ่รายงาน แฟนบอลอินเตอร์ไมอามี่พร้อมกันซื้อตั๋วรายปี ซีซั่นใหม่ของเมเจอร์ลีกซอกเกอร์หมดเกลี้ยง ถึงจะต้องจ่ายแพงกว่าเดิมเท่าตัว การย้ายทีมของลิโอเนลเมสซี่ไปยังอินเตอร์ไมอามี่ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในวงการฟุตบอลโลก และดูเหมือนจะส่งผลกระทบในหลายด้าน ทั้งเรื่องราคาตั๋วเข้าชมเกม และความสนใจของแฟนๆ ซึ่งการเพิ่มราคาตั๋วจาก สี่ร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ เป็น แปดร้อยแปดสิบสี่ ดอลลาร์ต่อซีซั่น เป็นการเพิ่มขึ้นที่สูงมาก แต่แฟนๆ ก็ยังพร้อมที่จะจ่ายเงิน เพื่อเห็นเมสซี่ลงเล่น การเริ่มต้นซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ ของเมเจอร์ลีกซอกเกอร์ที่มีการคาดการณ์ว่าจะเริ่มขึ้นในช่วงกุมภาพันธ์ หรือมีนาคม จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นสำหรับแฟนบอล ซึ่งการมีนักเตะระดับโลกอย่างเมสซี่อยู่ในลีก จะช่วยเพิ่มความน่าสนใจ และเรียกแฟนบอลให้เข้ามาติดตามเกมมากขึ้น